สวัสดีค่ะ <coughs> มาเบิ่งต้นดอกไม้งามๆสวยๆเด้อค่ะมื้อนี้ นี่ ต้นดอกไม้งามงามพี่น้อง สะอ่อนบ่นี่เบิ่งดู งามคักงามแน่ ดอกนี่โอ้ยยามมื้อเช้า เบิ่งดู เบิ่งพวงนี่ดูพี่น้อง เอาล่ะเห็นบ่ เบิ่งพวงนี้ดอกไม้ยามมื้อแลงยามยามมื้อเช้ามื้อแลง งามคักคือหยังนี่พี่น้อง ลองดูหั่น น่ะเห็นบ่ งามคักงามแน่ดอกไม้ยามมื้อเช้าก็ได้ยามมื้อแลงก็ได้ จ้าดอกไม้มันงามบ่อีล่ะ ดอกไม้ยายงามบ่ เห็นบ่ งามได้งามคักงามดีแต่แต่สะอ่อนคือหยังนี่ มาพามาเบิ่งดอกไม้ยามมื้อแลง ตอนเย็นๆ อากาศก็ดีดีมื้อนี้ มา ดีดีดีดอกไม้พุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาสะอ่อนคือหยังนี่ เอฟซีเบิ่งดูนี่ ยามมื้อเช้ามาเนี่ยโอ้ยเลี้ยงเออเฮ้ออยู่ เห็นบ่ พุ่นน่ะ นี่สามสี่ต้นหน้าบ้าน เห็นบ่ เดี๋ยวแต่ละภูมิแต่ละนั่นพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ เห็นบ่ งามคักงามแน่ พามาเบิ่งต้นดอกไม้ก่อนสะอ่อนต้นดอกไม้บ่พุ่นน่ะแต่ละภูมิ เห็นบ่ เห็นบ่ แต่ละภูมิก็ได้ แต่ละภูมิบ่ต้นดอกไม้ มื้อนี้สิพา เบิ่งต้นดอกไม้งามๆสวยๆแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่ สิพาเขามาอยู่ใต้ต้น ดอกไม้ เดี๋ยวสูกลาบ เอาตัวดีมาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวสูตรน้องสาวมาให้เบิ่ง ใครผู้ใดเขามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ ประไพพาโชคเด้อพิมพ์พาโชคอีกช่องหนึ่ง ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เนี่ย ให้เป็นแนวทางเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องมามาเบิ่ง นี่สูตรน้องสาว นี่เพิ่นเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่ง เพิ่นเฮ็ด คือจังเพิ่นลงคลิปตะกอนนั่นล่ะนี่เพิ่นเฮ็ดสูตรนี่ นี่สูตรนี่ สูตรน้องสาวเพิ่นคำนวณได้แล้ว เห็นบ่ เอฟ ซี เบิ่งบ่นี่ เห็นบ่ ถ้าเขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อให้เป็นกำลังใจ ให้คลิปไปทางหน้าประไพพาโชค พิมพาโชค นี่มันเฮ็ดงวดนี้มันเฮ็ดสองสูตรเบิ่งสิให้เบิ่งอีกสูตรหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งนี่สูตรที่สองเพิ่นเฮ็ดสูตรว่าหันเพิ่นเฮ็ดสูตรหนึ่ง อันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอีกสูตรที่สองค่ะเห็นบ่ นี่สูตรสอง เพิ่นมีหลายสูตรค่ะ ผู้ใดมักสูตรใดก็เอาสูตรนั้นเด้อค่ะเด้อชอบสูตรใดก็เอาสูตรนั้น อันนี้เพิ่นก็มีอีกสูตรสอง ให้ละเรียกหลายสูตร ของน้องสาว สูตรน้องสาว เห็นบ่ สูตรน้องสาว นี่เราสูตรที่สอง มักสูตรหนึ่งก็เอาสูตรหนึ่งนะคะมักสูตรสองก็เอาสูตรสอง ให้แนวทางเป็นแนวทางนะคะเด้อ เห็นบ่ ให้แนวทางให้เป็นแนวทาง อยากกดไลค์กดแชร์ขอให้ลำลำรวยๆไปทางหนาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บซี่ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้ พิมพ์ผ้าโศกกับบ่ไพ่ผ้าโศกนำ ให้ลำลำรวยๆไปด้วยกัน เห็นบ่ เอฟซีกับเบิ่งเอาเด้อ สองสูตร นี่สูตรที่สอง โอเคบ่ขอบคุณค่ะ ลำลำรวยๆ น้องสาวผมก็เฮ็ดส่งมาให้ สวัสดีค่ะ